หลายเขาเป็นผู้ใดละสิ
ต้องให้จอง
ฮะ
60 61
Happy birthday
Birthday to you.
Happy birthday to you.
ป๊อกกี้เอาป๊อกกี้ พอจะหลับใหม่
Happy birthday Happy birthday
มาด้วยค่ะ
Happy birthday
Happy birthday to you.
you โอเคมาดิเลย
ฟ้องมาแล้วฟ้องมา
To you.
มองแต่หมา
Happy birthday Happy birthday เร็วเร็วขึ้นเร็วขึ้น
ฟ้องมา
Happy birthday to you
มานี่มากล้องมา พันไม่ยอม
โอ
หนึ่งสองสาม
้ happy ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงอธิษฐานหรือยัง
เปิดไฟเปิดไฟ เอายังไม่ได้ถ่ายเอ
ติดโควิด เอาทีนี้เอา ก็วันนี้นะครับวันที่ 4 สิงหาคมหัวเราะอะไรครับ2564นะฮะอันนี้ก็เป็นวันเกิดของแม่นะ
ครับ
ครับก็จะเป็น Happy Birthday คุณแม่ก็จะมี
เค้ก เค้ก
เขียนนะครับเขียนในการ์ด3คนนะครับพ่อแม่ลูก2คนนะครับนี่เป็นเค้กเนาะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับผม
ย่าง 61
ฮะ
โซ่สอย
แม่ อันนี้แม่น้ำสองนะครับผมแม่น้ำสอง
แม่น้ำสอง
โซ่สอยเนี่ย
แม่น้ำสองแม่น้ำแม็ก
ได้
ได้อะไรครับ
รางวัล
ได้สร้อยหนัก1 บาทเป็นของขวัญจากคุณ
โอ้สร้อยหนักหนึ่งว่ะ เป็นของขวัญ
พ่อ
แล้วใหม่ให้อะไรครับ
สายสมอ
ไม่รู้ครีมไหนครับมีประแจไหมมีครีม
ครีม
ให้ไปเนาะ
อะไรครีมทาผิว
ทีนี้เอาเค้กออกมาเอาเค้กไป
ครีมทาหน้า
ตัดครับยกออกมาเลย อะไรเนี่ยอยู่ข้างล่าง
เอามาขึ้นมา
โอ้โอ้โอ้อะไร
โอ้ มีกระเป๋าด้วย
อันนี้ มีกระเป๋าให้ด้วยยี่ห้ออะไร โอ้ยกระเป๋านิดเดียวเงินก็ไม่มี
เปิดไปข้างใน
เออ
ครับผมมี
โอ้
เอ้า
กระเป๋าให้
มีทอง
อ้อมีทองโชว์โชว์โชว์
โอ้
เหมือน อันนี้ทองหนัก1 บาทนะคะ1 บาท
รู้สึกว่าจะมี2ถุงนะครับผม2ถุง
โอ้ไม่ไม่ถึง
ฮะ
ไหนของเขาบอก
ไม่ใช่ถุงสีส้มจะมีอยู่2ถุงแม่ ใครหาเจอคนนั้นได้
อืม
อยู่ใส่
นั่นดิ
<laughs> แม่แกฉลาดเลย อันนี้ถุงอะไรครับ
แล้วก็
เปิดดูทีนี้ เขียนว่าอะไรแม่
ทองอีกบ้อน
เขียนว่าอะไร
ยินดีด้วยกับ CPA Thailand
เออ
โอ้
รักครอบครัวให้มากๆและตั้งใจ
รับ
ต่อยอดกับสิ่งที่ตัวเองมี
ไปรับ CPA
ได้เท่าไหร่เนี่ย
ทำไมจะต้องแม่
ดี นั่นแหละโอเค
ดีดีโอ้ป๊อกกี้ดีใจป๊อกกี้
ขอบคุณจ้า
โอเค เก็บการ์ดไปด้วย
You. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday, Happy birthday to you.
happy
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
เอ้ยอย่า Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
อุ้ย อย่าให้น้ำลายมันโดน Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
แม่อธิษฐานก่อน
เปิดไฟเปิดไฟ
รวย
แม่น้ำแม็กอธิษฐานกัน
รวยรวยโอ้ลงบุญตุสอโตรวยรวยรวยเป่า
หน้าตาจริงจังมากเลยครับ
โอ้ยเฮ้ยเหี้ย
โอ้ ย โอ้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 
ไป ไปรวด
เป่าอยู่บนไปถึงประเทศจีนเลย โควิดลอยไปเลย
พอจะถ่ายรูปไม่เห็นเลยว่าเป็นสเวนเซน
อ่ะตอนนี้
ไม่นานลูกจะกลับไป หอบดวงใจ เจ็บช้ำเกินทน เก็บเรื่องราววุ่นวายสับสน กับบางคนที่ใจไม่แน่นอน ลืมเรื่องบางคนไปซบลงที่ตรงตักแม่